แต่เจ้าหูว่าเขามีครอบครัวไปน่ะเขามีลูกไปน่ะเจ้าหูตื่นลึกหนาบางบอสมมติสมมติฟันสมมติ คือการที่เขาเป็นการทุกคนที่เขาเป็นอินฟูเนาะ บางทีเขาไม่ได้บอกว่าอันนี้ยังไม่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 ได้มีเมียนะนี่แต่จริงๆแล้วมีตลอดก็มีนะ เออนักร้องนักแสดงหรือว่าคนดัง เขามองเขาจีนกันอย่างสิคือยังข่อยข่อยอาจจะมีเมียแล้วแต่ข่อยไม่ได้ออกซื้อซื้อกับมีเด้ อย่างสิแต่ว่าคนแบบจีน จีนธุรกิจจีนอย่างสิสิไหม เงาบ่ เราต้องเราต้องดูดีๆเราต้องให้เกียรติด้วย บางอย่างที่เราไม่ได้ตามบางอย่างที่เราไม่ได้ตามใจที่เราอยากได้ สมมติอ่า อันนี้อยากให้เป็นซี่แต่ความจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันบ่สามารถเบาได้ก็มี
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน
เนื้อบ่ อย่างง
เอฟ ดี สามสองห้าแปดพร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นณประตูทางออกหมายเลขแปดสิบสามเพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารตามโซนที่นั่งซึ่งจะปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
น้องลิฟหนีบ
โซนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารสี่สิบเจ็ด
อยากให้บอสบิ๊ก
Flex อัปเกรดจากร่วมแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสารออมสิน
คบกับอ่าแต่งงานกับน้องลิฟหนีบ
โซนที่สองสำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่สี่ถึงสามสิบเอ็ดและโซนที่สามสำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่หกถึงแถวที่สิบเก้า
เพราะว่า ดูแล้วมันไปกันได้อย่างไร น้องลิฟหนีบ
เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งควรเตรียมบัตรประชาชนพร้อมบัตรที่นั่งให้พร้อมจะแสดงแก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
มี มีเมียแล้ว มีผัวแล้ว ข่อยก็ไม่จะบอกว่าข่อยว่าสามารถบอกน้องลิฟหนีบว่าเขามีอย่างแล้ว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินขึ้นเครื่องงดสูบบุหรี่เวลาจอดและตลอดการเดินทางสายการบินแอร์เอเชียอนุญาตผู้โดยสารถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกินสองชิ้นน้ำหนักไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมเพื่อความสะดวกในการเรียกขึ้นเครื่องผู้โดยสารได้ทำการลงทะเบียนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่ลงทะเบียนก่อนครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นส่วนตัวของเขา ข่อย ข่อยบ่มักแบบว่า
Ladies and gentlemen, AirAsia Flight F D three two five eight bound for Khon Kaen is now ready for boarding.
ถ้ารักกันรักกัน ไปเลยไม่ต้องไปรัก รักกับ ธุรกิจ คู่จงคู่จินอย่าง ต้องเจอ กัน
We will be boarding the aircraft by number which can be found on the boarding pass.
ต้อง ระวัง อะไรที่มัน ไม่จริงอ่ะต้องระวังนะ
Zone one is for member guests and non-guests seat and half seat.
<laughs> จริงๆอะไรที่มันปลอมต้องระวัง
Zone two for guests seated number twenty to twenty-one and Zone three for guests seat number six to nineteen.
การโกหกคือไม่ค่อยดี โกหก โกหก กับ
Please have your passport and photograph
กับปิดบัง
boarding pass ready for inspection by our staff and
คนละ อย่างนะ ปิดบังคือเรื่องส่วนตัวของเขา
For navigation, please walk in group and follow the walkway while proceeding to the aircraft
โกหกคือ โกหก แต่ว่าข่อยว่าข่อยใช้ชีวิตลำบากก็ดาราได้พี่น้อง
limit.
ดารากับบ้านข่อยอี ดี
Please be advised of our cabin baggage policy.
ดาราก็ไม่เท่าผู้ใหญ่บ้าน
We allow two pieces of cabin baggage to comply with
ฟินแลนด์เพราะว่าอันนี้ แค่ ขยับแขนซ้ายก็เป็นดราม่าแล้ว
than kilogram.
เมื่อตาขึ้นก็ไม่ดราม่าแล้ว
Who have successfully enrolled the biometric facial are
เมื่อ ตาขึ้นก็ดราม่าแล้ว
kindly proceed to the biometric lane for boarding.
กลัว เอฟซี พลังบางกลุ่ม น่ากลัว ผมก็ถอยเหมือนกันถ้าถ้า fc ผมเป็นแบบนี้ผมก็ถอยถอยเหมือนกันหมายว่าบางคนนะถ้าถ้าบางคนแบบว่าไม่น่ารัก ไม่น่ารักต่อแขกต่อธุรกิจของเราต่อสิ่งที่เราตัดสินใจอย่างเงี้ยบางทีบางทีใช้คำว่าล้ำเส้นก็มี ล้ำเส้นเยอะเกินไป ส่งข้อความมาหลังแชทมาแต่งชีวิตฉันแบบ ฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องแต่งดอกฉันดูแลชีวิตของฉันน่ะดูแลของอะไรอยู่ เออ ขอให้เจ้าแต่งเรื่องการทำงานเจ้าตีข่อยแน่ว่าเรื่องการทำงานเรื่องร้องเพลงเรื่องการแสดงแต่ว่าเรื่องอื่นที่ข่อยรับมาวันนี้บอกต้องมาตีข่อยบ่ต้องมาอยู่น้องข่อย เราบอก ตีข่อยเฉพาะตอนที่ว่า ทำไมน้องบิ๊กออกและสดแล้วแต่งตัวไม่ดีคะเอออันนี้ข่อยข่อยยอมรับเพราะว่าข่อยสิเป็น influ เนาะแต่ก็เป็น น้องบิ๊กทำไมร้องเพลงอย่างนี้ทำไมโตเกียวไม่ค่อยมีชุดใหม่อันนี้ข่อยจะรับรับปรับปรุงแต่ว่าใครเรื่องส่วนตัวข่อยด้วยข่อยไม่ได้ออกซื่อนี่ ยังไม่อยู่น้องข่อย อย่ามายุ่ง เนื้อวะ บางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าบางทีมันล้ำเส้นเกินไปเมีย ตื่นขึ้นมานอนกับใครสิไหม นอนกับใครแล้วทำไมนั่นไหมเนื้อวะ ฉันกับไรสุดทุ่มืออยู่กับเบิ้งที่ล่ะ
และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซนที่สองในเที่ยวบินที่
ฉันกับไป คนแอบถ่ายฉันไปใส่มีแต่คนแอบถ่ายฉันเบิด
สองห้าแปดสู่ช่องเดินทางนครแก่นขึ้นเครื่องที่ทางหมายเลขแปดสิบสาม
ไปสนามบินเขาก็แอบถ่าย ไปแล้วเนี่ยเขาแอบถ่าย
สำหรับผู้โดยสารท่านอื่นกรุณารอฟังประกาศในลำดับถัดไปขอบคุณครับ
ผมไม่สามารถเป็น ผมไม่สามารถความลับ ได้เลยเพราะว่าไป
At this time we would like to invite passengers on number two on flight F T three two five eight
ที่ไหนมีแต่คนแอบถ่าย ตลอด ก็เลยไม่ซีเรียสไงเพราะว่าอยู่ใน
Bangkok ขอนแก่น
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเห็นเหมือน
gate one and gate number eighty-three.
เดิมว่าผมไปยังไงอะไรยังไง
All remaining passengers kindly wait until next announcement. Thank you.
คอยขึ้นจากหัว